เอาเลยครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะท่านกำลังรับชม BlackCat Gamer นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพบกับ game Resident Evil 5 นะครับ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ คุณอะไรเอ่ย
เฮ้ยไม่พิเศษขนาดนั้นหรอกแหมแซ่บ
คุณเต้นะครับ วันนี้เขาจะมาเป็นแขกร่วมนะครับ เล่นกับ game นี้ ซึ่งเป็น game ที่ต้อง co-op กันเล่น2 คน
ออมออมออม ใช่
ตอนนี้ก็ยังอยู่หน้านี่อยู่ครับ หน้าซับอยู่ใช่ปะ
คัตซีน
cutscene เนี่ย อ๋อไง หน่วยปาปิโดครับ ตอนนี้กำลังวิ่ง
ตบเดียวเฮีย ผู้หญิงคุมหน้าผู้น่าสงสัย
ไอคนนั้นเป็นผู้หญิงเหรอ
อืมก็ผู้หญิงไม่เห็นมีนม
เหรอ
ผู้หญิงอีโมผู้น่าสงสัย
ไม่รู้เนี่ยกูไม่ได้สงสัยกูไม่ได้ดูเลยเลย อ๋อแล้วไอ้นั่นไอคนที่เมื่อกี้ที่โดนทำเนี่ยเป็นทหารเก่าวะหรือไง
เป็นไอ้นี่
ก็เมื่อกี้กูเห็นมันคัดรูปเข้าไปตรงเป็นทหารกูนึกว่ามันเป็นทหาร
เปล่าเป็นชาวบ้านตอนชาวบ้านโดน
อ๋อ อ๋อ
ชิดาวโดนบนล้อไข่เข้าไป
อ๋อ
ก็เนี่ยหลังจากที่คลิปได้รับข่าวสารจาก BSA ได้รับภารกิจอ่ะ ให้ไปตรวจการที่เมืองจิจูจูแถวแอฟริกา
อ๋อ อืม
เขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เขา กลัวว่าเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของ ไอเชื้อไวรัส ยูโรบลอสหรือ BOW เขากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบแรคคูนซิตี้เมื่อ 7-8 ปีก่อน
อ๋อ อืมแรคคูน
ก็เลยส่งคลิป
เมืองที่มีแต่แรคคูนเนี่ย
ห้อง
<laughs> เออตอนนี้กำลังเข้ามาที่เมืองณเมืองหนึ่งนะ
เรื่องก็เล่าให้ฟัง เมืองคิจูจูไอสัตว์
นะ
แหม ก็ มีคู่หูเป็นชาวาลงมา
อ่า
เป็นหน่วย BSAA ของแอฟริกา
อ๋อ
มาเป็นไกด์นำ
นี่เราอยู่ในเขตแอฟริกาเลยเนี่ย
ใช่ โดยดูช้างมาหลายสัตว์แอฟริกาเหี้ย
Welcome ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ วันนี้อีฟซาว่า
My name ชาวาอาโลมา โหล
เออ
ไว้เห็นเงียบนึกว่าหลุด
ไม่หลุดล็อกนะ รู้สึกว่าเราต้องวิ่งไปอ่ะ
โอ้คุณตัวพร้อมมาแค่ไหนโอ้พร้อมแน่นอน ไอ้เหี้ย
<laughs>
เขาบอกว่าแปลไม่ได้ก็ดำน้ำไปสัตว์
ไม่ใช่ละ เอายังไงดี
ก็เหตุการณ์นี้ทำให้คิดนึกถึงครูเก่าที่ชื่อว่า จิววาเลนไทน์
นะครับ partner ก็แปลว่าคู่หูฮะ หรือไกด์นำทาง อยู่โอเคไหม
ประมาณว่า ไม่รู้อ่ะ
เออขอโทษด้วยนะเออไปกันเถอะ
ไม่เป็นไร ก็ชาวว่าถามว่าเป็นไรไหมคิดก็บอกว่าไม่เป็นไร
อืม อ๋อ ตอนนี้ก็มีการ อันนี้นะครับ present เกี่ยวกับผู้สร้างต่างๆด้วยใช่ไหม
ใครผู้สร้างเหี้ยอะไร
ก็เมื่อกี้ไงที่ขึ้น present ขึ้นมา
ไม่รู้ว่ะ ใครอะ
เอ้ย
จับตุ๊
ไอ้แบบ นอบอกเอาไป
เอาไป 20
<laughs> ไปกันเถอะ
ค่าทางนี่คือ20 บาท
นี่มันทหารแล้วเนี่ย นอตอนนี้เรากำลังเข้าสู่
ที่นี่ เยนี่มองหน้า จับเย็ดตุ๊จับ
ไม่ใช่แล้ว
เย็ดเย็ดตุ๊
เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่
กูเล่นเป็นใครวะ
มันก็ต้องเล่นเป็นไอ้นี่ดิ ไอ้ผู้ชายใช่ปะล่ะ เพราะมันคนสร้างใช่ไหม ใช่ปะล่ะ
คิดเลดฟิลดิเออกูเป็นคนสร้างห้องใช่
กูเล่นเป็นผู้หญิง
นี่คนสร้างห้อง
กูเป็นซาว่า
คนสร้างห้องมึง
WSD โอเค
มา
ไป นอ
Going down คิดจู ลงไปที่คิดจู
อะไรวะเนี่ย ทุบกระเทียมกันอยู่ครับ โอ้
ที่นี่แม่งรังแกคนไม่มีทางสู้
มองไหวไปเปล่าฟ้าเดี๋ยวลองดูก่อน กด M เพื่อดูแมปนะจ๊ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ขี้เมาไอ้สัส แต่เรา ไฮนิเก้นซะด้วยไอ้สัส เหี้ยไปละไอ้สัส
โอ้ไปเถอะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนก็ไม่รู้
อ้าว
มี
ชาวบ้านหายไปไหนหมด คิดถึงกับงง
อะไรวะแป๊บเดียวเองหายหมดแล้ว
คือเราต้องเดินทางไปหาสายของเราอะ
สรุปแล้วชาวบ้านทั้งเมืองนี่เป็นไอ้นี่หมดเลยเหรอ
สายของ BSA ที่จะปลอม กูก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วแม่งหายหมดเลยอ่ะ อ๋อ ตอนนี้ครับ เนื้อเรื่องกำลังเจ้มจนแล้ว
เป็นคนมาม่าควิกๆไวๆ
จะต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมเปิดแผนที่ตัวเอ็มไว้เลยนะครับ เพราะว่า
เออ
ผมเป็นคนหลงที่หลงทาง ฮะ อ้าว
มา
นอ
หาไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่จะให้อาวุธเรา
เป็นไร
มันเป็นสายของเราที่ปลอมตัวเป็นคนขายเนื้อ
อ๋อ เดี๋ยวมันก็ตาย
ใช่มันมาแค่นี้แหละเหี้ยนี่มาทำไม
<laughs> แล้วมันก็หายไป
มันก็อย่างว่าค่าตัวมันน้อยมันเลยออกมาไม่กี่ฉาก
อ๋อ มันไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ มีแค่ตอนแจกปืนให้เท่านั้น
อะไรนะ
โอเค ถ้าคาดว่าถ้าเล่นซีรีส์นี้จบน่าจะมีต่อ อะไร6ไหม
น่าจะ ไบโอ6
อาจจะนะ
จริงๆเขาไม่เรียกไบโอนะเขาเรียก
เรียกอะไร Resident แล้วใครคนตั้งชื่อว่าไบโอเนี่ยคุณนึกว่าปั๊มขายน้ำมันแห่งหนึ่ง
เหี้ยแต่ก่อนมันชื่อไบโอสักภาคแรก
อ๋อ ได้ปืนมาแล้วกันนะฮะเราก็ต้องกดที่ปืน ใช่ไหมโอเคได้แล้วโยเล็งได้ด้วยเนาะ โอเค
มันแบบ
อ๋อ นี่หน้าตานี่
มันบอกให้เราไปทางเหนือทางตอนเหนือ ไปสมทบทีมกับหน่วย BSSA Delta Force ทีมของมัน
มันบอกให้เราไปสมทบกับทีมนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างสักอย่างที่เนี่ย
อืม อืม โอเค
แล้วไปเจอกันมันก็ไป
มันต้องไปรอที่นั่นแน่ไหมใช่ปะ
ใช่แต่มันไปไม่ถึงเลย
แล้ว
ใช่แล้ว มันถูก
เรามาทำเพื่ออะไรมาที่นี่เพื่อ
ฆ่า
โอเคตอนนี้ก็อยู่ใน
มาเอาปืนไอ้ควาย
จังหวะหาของกันไปแล้ว จังหวะชิงไม้ชิงมือกัน เดี๋ยวขอเก็บมั่งเลย ได้แล้วได้เงินเอามาทำเพื่ออะไร
เอาอะไรกูเก็บมาให้มึงต้อง กูเก็บกระสุนมาให้มึงต้อง50 นัด
นะ
เออเล่นมาก่อน
ไปไปไป
เก็บไว้ให้
กล่องนี้ใช้ได้ไหมไม่มีอะไรนะ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นทุกคนได้ เอาเวน
กูลืมเก็บยาไปในสัตว์
กดผิด ได้ไม่ได้แต่ตังค์วะ
เรื่องยา
โธ่
ผสมยาก่อนไอ้เหี้ย
ผสมยังไงวะ
ควายไม่มียา
ไม่มี อะไรวะเนี่ยเสียงอ๋อ เอาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยกดตัว V เหรอได้
เออ
แล้วกดอะไร F เหมือนเกิดอะไรขึ้นเลยอะ
ไอ้เหี้ยไม่กดอ่ะ
เนี่ย กดแล้ว
หลุดไอ้สัตว์
ใครมึงอะ
เปล่าไอ้ถึงมึงอ่ะ
ไม่ได้หลุดเว้ย
ไม่หลุดเหมือนกันเลย
อย่าพูดงี้เลยโธ่ มันยากขนาดไหนรู้ไหมเนี่ยกว่าจะเล่นได้เนี่ย
เออเหี้ยมันใช้เวลาเตรียมการกี่ปีเนี่ย
โอ้โห เอาละครับเอาไป ยาฆ่าแมลง
กูนึกว่าวิตามินซี
เฮ้ยหยุดนะ พูดภาษาอะไรวะ เอาไปแล้วครับ เนี่ยแหละครับ
พวกแตกไอ้เหี้ย
ทำให้งงแล้วก็จากไปอ่ะ นิสัยไม่ดีเลย น้อยเป็นไงโอเคไหมเอ้ย
เฮ้ยถ้ามันกูมาบอกเลยนะ
เออ
สักพักนี้มีปัญหา
ไม่ไหวแล้ว ยาพาราอยู่ไหน โอ้ยตาแดงเลือดสาดเลยครับ ต้องถ่ายรูปไว้แป๊บนะฮะ
ยืนงงเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอเซลฟี่แป๊บหนึ่ง
สัตว์กดถีบกูด้วยนะ มึงกดถีบกูด้วยนะ
เออ
มึงไม่ทายเราหรอกว่า
กดอะไรวะกด F เหรอ กด F เหรอ อ้าว
เหี้ย
นี่ไงถีบหน้าแหกครับเมื่อกี้นี้ครับจังหวะนี้ร้อง
จังหวะ ช้าไอ้เหี้ย
มันคงจะเป็นซอมบี้แล้วนะเข้าใจป่ะ นั่นแหละนะ รู้เรื่อง
เหี้ย
เก็บปะเนี่ย <laughs> ฝังหน้ามีดฟันหน้าแม่งเลย
ปาออกหน้าต่างหน่อยไอ้เหี้ย
โดดไปดิ อ้าวโหโดดดีๆไม่ได้จกแตกหมดทำลายข้าวของโหกระโดดมาหัวแทบทิพหัวทนตูดมึงเมื่อกี้นี้
เอ้ย เอ้ยปรับเมาส์มันมึงดิ
โอเคปรับไปดิไม่ได้ว่าอะไร
เมาส์หนึ่งแบบ
เมาส์หลุดไง
เมาส์หนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเสียตรงนี้ว่ะแบบว่าเวลาเรายิงต้องยืนไม่ต้องยืนเล็งอะ มันน่าจะเดินได้นะ
เออ มันช้า
มัน game คอนโซลประเทศไหนเนี่ย เอาแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้ว
เฮ้ย ไอ้สัตว์มันขโมยหมูกูไป
มันไล่ล่าเราแล้วฮะ เฮียกูจะไปยังไงเนี่ย
โอ้ขึ้นมา ห้องนี้วิ่งตามมา
วิ่งไปครับลันนะชิปลันไปเลย ปิดประตูปุ๊บ เรียบร้อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เก็บยาวเก็บยาว
เนี่ยยาพารา นี่อะไรเนี่ยระเบิด
เฮ้ยเอาไม้กูเอาไม้กู
นะ ระเบิดเนี่ยนะ
เออกูขอ
อ่ะเอาไปน้อยหน่า
นี่เอายาไป
นะ
ไป
กูเอาไปก็ผสมไม่เป็นอยู่ดีกดอะไรวะอ๋อมันผสมแล้ว
กูผสมมาให้แล้ว
กด F กูก็กดแล้วเนี่ยมันไม่ยอมกดให้อ๋อ เปิดดีๆก็ไม่ได้นะถีบสะพังหมดครับ
เรื่องกู
อ๋อกระสุนพอไหม
ไอ้เกียร์นี่ไม่ฟังหรอก
เฮ้ยกระสุน3กล่องเลยอ่ะ กูเอาไป2กล่องแล้วกัน นี่อะไรเนี่ยลำไส้เล็กนะ
ลง
โอเคโดดลงไปเลยครับเยี่ยม
มาลงมา
น้อยตอนนี้เราต้อง
ตามมาดิ มีหนูด้วยไอ้เหี้ย
ยิงกันบ้านะ โอ้ตอนนี้เราไปไหนเนี่ยขึ้นบันไดอีกแล้วนะ โอเค
เนี่ยมียาอยู่เดี๋ยวกูเอายาไปแล้วนะ
ขึ้น เอาไปเลย กระสุนเอาไปเยอะๆเลยก็ได้มั้งเนี่ย
ผสมก่อน
มึงเอาไปกล่องนึงกูหยิบไปกล่องนึงอ่ะ
มันต้องใช้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ช้าเหลือเกิน
สาดให้ชาวบ้านอยู่
เนื้อเรื่องจะเป็นไงตอนนี้ เดี๋ยวรอดูกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูหยิบโทรศัพท์แป๊บเดี๋ยวมา
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องรอคุณเต้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เราก็ตัดอ้อยเล่นไปก่อนนะเราเป็นคนตัดอ้อย ไง เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแต่เพราะ
อะไรใครเกิดมาช่วยสิ่งนี้
ตัดอ้อย
เหี้ย
<laughs> มีต้นกล้วยด้วยนะ
ตามมา นี่กูเรียก <laughs> งงดิ กด V กด V มันจะเรียก
เนี่ยขโมยกูก็กดเนี่ย
เขาเมาพ่อง เขาเมา
<laughs> โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ห้องไหนเนี่ย โอ้โหยังไงเดินยังกับสายลับฮะ
ห้องคนขายเนื้อ ตัว คนขายเนื้อคนขายเนื้อ
โอ้โหมันมีการทรมานด้วยนะ ทรมานใครเอ่ยเนี่ย
ไอ้สัตว์ประยุทธ์ออกไป <laughs> คนเรื่อง
ที่ เหมือนกับพูดถึงการเชือดไก่ให้ลิงดู ไอคนนี้คือสายนะครับมันต้องตายอย่างทรมาน เฮ้ยเราต้องไปช่วยเขา
ตัดหัวตัดหัว
ดูไว้นะ นี่คือ
อืมใส่แว่น
เอาเลย เฮ้ย
เชี่ย
เต็มหน้าเต็มตา โอ้โหดีใจครับ
ใจ แม่งดูหัวหน้าคนหล่อใส่แว่นด้วยเป็นไง เฮ้ยอยู่นั่น
เฮ้ย จัดการพวกมัน
ฆ่ามัน
ไหนวะ เสียตามึงดีที่ผายใส่แว่น
แม่งภาษาเหี้ยแม่งไอ้สัตว์
โอ้โหนี่ยกพวกตีกันครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว
เป็นตู้ดิที่
ดันตู้ใช่ไหม ได้เลยกด F นะครับเพื่อที่จะดันตู้ครับโอเคเยี่ยมมาก เอาเหี้ยกูดันเลยว่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็หาของฮะ โอ้โหกระสุนเต็มไปหมดเลยอ่ะ พอก่อนนะ โทรทัศน์ดูไม่ได้ แล้วจังหวะนี้ต้องทำไงต่อเนี่ยรอเหรอ
รอยิง
จะยิงประตูไหนอะเองอะ กูยิงประตูนี้แล้วกัน ถ้ามาแล้วบอกด้วยนะ
เออมันคือมันให้เราถ่วงเวลาให้นานที่สุด
เออ ต้องยิงส่วนไหนถึงตายเนี่ยต้องยิงส่วนหัว
คือบอกว่า เออหัวเท่านั้น
เหรอ ยิงตะกัดจุด ยิงตะกัดจุด ยิงตะกัดจุดหัวแตก ยิงสกัดจุดครับนี่คือการยิงที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ หมอบอกว่าอย่ามองหน้า ถือขวดทำไมเป็นเด็กเล็กไง <laughs> มองอะไร นี่กระเด็นไปสัตว์ อะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าเราน่าต้องยิงถ่วงเวลาให้มันอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นั่นไง
หัวไม่ระเบิดด้วยแต่ตาย โอ้ยถือขวาน โอ้ย เป็นเด็กเล็กถือขวาน เดิน เดินไม่สนใจเลยโอ้ยอะไรวะข้างหลัง พระเจ้า
มึงโดนอะไรเจ
เข้าข้างหลังกูไม่มีใครดูเลย
แม่กูโดนจาม
มึงโดนจามใช่ไหมแต่กูว่าโดนฟัน แม่ครับช่วยผมด้วย
แล้ว
แม่ครับช่วยผมด้วยนะผมกลัว
ไอ้สัตว์เจตัวใหญ่แล้ว
กูรู้แล้ว เอาไงดีกูช่วยใช่ไหม
วิ่งหนีดิเฮีย
โอ๊ย
ไม่เอาไม่อย่าโดนตัวใหญ่ฟันนะไม่เอานะ
กูไม่ฟันหรอกแต่ตอนนี้กูขอหนีก่อนเพื่อนตังตึงไม่เก็บแม่งแล้ว <laughs> พระเจ้า พระเจ้าจงไม่ทิ้งฉันนะ ยิงสกัดจุด มีปืนกลอยู่มึงไปเอาปะ กูไม่ชอบใช้
ไปเอาเลยไปเอาไปเอา
ใครกูเนี่ยนะ
กูไม่เอา เออกูจะเอาลูกซอง
โอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บขอยิงสกัดกัน จังหวะนี้กำลังดีอยู่มันกำลังเดินมาต้องช่วยกันยิง เดี๋ยวกูขอไปเอาก่อนแล้วกันรู้สึกไอ้ตัวใหญ่มาแล้วรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยวะ
ได้ดิ ชกแม่งไอ้เหี้ยวิ่งหนี
อุ้ยเข้าข้างหลัง พระเจ้า พวกนี้นี่ ทางไหนที่มันปลอดภัยมั่งวะสำหรับชีวิตกูเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูยิงไอ้ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
บันไดข้างบนน่าจะได้ผลอยู่นะอย่าขอลองยืนอยู่บันไดนะ โอ้ย
ไอ้เจ๊ตัวใหญ่ไปหามึงอ่ะ
กูเห็นละโอ้ยมันหมอบแล้วต้องทำไงต้องเตะอ่ะ
เออต้องเตะมันเข้าไปกด F ใกล้ๆ
ได้กด F ได้ไหม
ชกแม่งไปเลย
ตีลังกานะฮะยกหน้าเลย โอ้ยโอ้โห
เหี้ยเจสัตว์กูต้องวิ่งไปช่วยมึงมึงคานไว้นะมึงคานไว้พยายามอย่าตายนะเว้ย
ขานบ้าอะไรกูกำลังเดินอยู่เนี่ยช่วยกูด้วยเจ้า ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
วิ่งไหนโดดลงเหรอ
เออวิ่งไหนก็ได้ วิ่งก่อน
อันนึงมันยืนเฉยว่างแต่มันปวดหลัง โอเค ไต่ขอไต่หน้าทีเถอะชิบหาย
ล่อมาหากูล่อมาหากู
แป๊บนึงดิเอ้า ล่อมาทำอะไรวะหยิบระเบิดอะ
เออ
วิ่งมาทำไม ใครก็สั่งให้ยืนอยู่ข้างบน โอ้โห มีถังแก๊สว่ะ มีถังน้ำมันว่ะ สงสัยมีอะไรเล่นแล้วกู เป็นซอมบี้แต่ใช้ขวดนะเท่จัง อุ้ย เกือบแล้ว
ฆ่าไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วยิงผ่านอก โดดเตะเข้าไปฮะ
โอ้โหกูฆ่าแม่งตายนะเว้ย
เหรอตอนนี้กูโดนไม้ตีหัวอยู่เนี่ย
มึงไปเก็บปืนกลมายังไงสัตว์
เก็บมาแล้วสะพายหลังอยู่เนี่ยไม่เห็นนะ ลูกกระสุนปืนกลป่ะเนี่ยตังโอ้ย เก็บกระสุนปืนแล้ว
กระสุนนะ กระสุนปืนกลเก็บบ้างยัง
เก็บดิเกียเนี่ยยิงเก็บอยู่เลย แต่ตอนนี้มีอยู่โอ้โหตายแล้ว โอ้โหอยู่13 นัดเอง13ตายแล้วกูเดี๋ยว แม่จ๋ามันมากันเยอะจังเลยอ่ะ มีรถจำนวนบ้างไหมอ่ะ เขาบอกให้อะไรให้หมอบไว้เหรอ
มันจะเอา RPG มายิงให้เราเลยช่วยเรา
ช่วยยังไงวะ กูจะตายหายอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยกระสุนเจอแล้วโอ้โหหยิบเลยพระเจ้าช่วย
เดินมาให้กูดิ
ฮะ
แป๊บนึงเดินมาใกล้ๆกูดิ
แป๊บดิมึงอ่ะ อ้าวเวน <laughs> เวนเอ้ยกดไม่ทัน เดินเข้ามาใกล้อะไรมันล้างหลังมึงกันเนี่ย หลบไปดีโอ้โหดีนะ ไม่เห็นจะมาช่วยกูเลย ไหนบอกว่ามันจะเอาไอ้เครื่องบินมาช่วยไง
มันยังไม่มาวะ รอแป๊บนึง เราเก็บไว้
กระสุนไงไม่เห็นไง เนี่ย
หลังกูไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว เพลงมันยังวิวไม่หยุดเลยวะ อ้าว
มาละ
ตอนนี้เวลาก็เดินไป21 นาทีแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้คอปเตอร์มาแล้วนะ
มันบอกให้เรานี่หาที่กำบังใส่ นี่อ่ะ
มันบอกว่าให้หาหลบที่หลบให้ดีนะ
เย้สุดยอดเลย
มันยิงอะไรมาตอนนี้วะ มายิงแค่ลูกเดียวแค่นี้นะ
เออเหี้ย
โห
กูสู้แทบตายสัตว์มันจะมา
ว่ามันเอามันโยนกล่องไอ้พวกที่มันมี item ปืนเจ๋งๆมาให้เราดีกว่า เอาละครับก็นี้ก็จบไปแล้ว chapter นึงนะฮะ โอ้ได้ตั้งเกรด S แน่
เออ
เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านใดที่ชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับพี่เต้ต้องลาไปก่อนฮะ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ครับ
Boring!